สวัสดีครับผม ดามแดนนาคานะครับ มื้อนี้มาบ้านพ่อเฒ่า บ้านพ่อเฒ่าของเสี่ยห้อยนะครับ มื้อนี้ดามกับเสี่ยห้อยก็ได้หนูมานะครับ ก็เลยจะมาสาธิตเนาะ
สาธิตการทำหนู
สาธิตการทำหนู การหลกขนหนูนะครับ บางคนเพิ่นอาจจะบอกว่าการหลกขนนะครับ จะเฮ็ดแบบใดนะครับ ห่าลางคนอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างไปนะครับ แต่ว่าเห็นหลายๆ คนเนาะ เพิ่นเฮ็ดนะครับ เพิ่นเฮ็ด บัดนี้เสี่ยห้อยก็เลยสิมาเฮ็ดนะครับ แล้วมันจะเป็นจั่งใด บ่เคยเห็นคือกันนะครับ บ่เคยฮู้นะครับ ฮู้แต่ว่าเขาเจ้าเคยเฮ็ดนะครับ เขาเจ้าเคยเฮ็ด ก็เลยสิลองเบิ่งนะครับ ว่ามันจะได้หรือบ่ได้นั่นเอง มื้อนี้เมนูเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
ก้อยหนูอะ
ก้อย เคยเห็นบ่ <laughs> หมู่เจ้าเคยเห็นก้อยหนูบ่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาก้อยหนูนะครับ โดยเชฟห้อย เชฟห้อยนะครับผม ว่าก้อยหนูนะครับ ของเชฟห้อยเนี่ยจะเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งการหลกขนหนูกันก่อนนะครับ มื้อคืนได้หนูมาตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ ตัวบักใหญ่เลยแหละ
ใหญ่แล้ว
สองตัว
สองตัว
นะครับเกือบ
3 โล
3 โลนะครับ สองตัวเกือบ 3 โล เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าวิธีการที่เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน โอเคครับ โอเคครับ อันนี้คือหนูเนาะ เบิ่งหนูนะครับ ตัวบักใหญ่เลยนะครับ สองตัวนะครับ หนูสารคามนะครับ หนูสารคามนะฮะ ตัวบักใหญ่เลยล่ะนะครับผม สองตัวเกือบ 3 โลนะ สองตัวเกือบ 3 โลนะครับ อันนี้คือเฮาได้มาแล้วนะครับ แล้ววันนี้เฮาจะมาถอนขน จะมาเบิ่งว่าเชฟห้อยเพิ่นสิพาถอนขนแบบใดนะครับ เดี๋ยวกล้องเข้ามาเบิ่งนะครับ เอาลองเบิ่งนะ อันนี้คือเฮาต้มน้ำก่อนนะครับ แล้วก็
เอาเทียนลง
เอาเทียนลงนะครับ กล้องเบิ่งไกลๆ เลยนะครับ
ปล่อยเทียนละลาย
แล้วก็ปล่อยให้เทียนละลายนะครับ ปล่อยให้เทียนละลาย นี่แหละคือวิธีการนะครับ ส่ำนี่พอแม่นบ่ พอแม่นบ่ เนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งหนู ขนาดหนูนะครับ
หนูคือแมว
หนูคือแมวนี่พอ ป๊าดโธ่
จะไปยืนตรงนั้นมันหนูแมวหรอล่ะ โอ้ย บอกไปได้นี่ก็ได้ จะลงลูกด้วยเนี่ย
หายว่าหนูคือแมว
เออ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ อันนี้คือ เนี่ย เห็นปะ เริ่มละลายแล้วครับ นะครับ
ปล่อยมันละลายเบิดเลย
ต้องให้มันละลายเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาถ้าไปเบิ่งว่า ถ้ามันละลายเบิดแล้วนะ เฮาจะไปมีวิธีการเฮ็ดแบบใดนะครับ โอเคครับ
หางมันโซ่งอนง่ายนี่กิจ
สิรูดหางมันออกก่อนเนาะ
จุ่มเลย
อันนี้คือวิธีการ
ออกอยู่ดิ
วิธีการของเชฟหอยนะครับ
เนี่ย
เพื่อประหยัดเทียนนะครับ เพื่อประหยัดเทียน ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่น้ำมันสิเปลืองเทียนเนาะ
อ๋อ
แม่นวะต้มเทียนพรรษาเด็กสามเหลี่ยมมันก็บ่พอ
ดีหางมันก็
เออ อันนี้คือลอกหางก่อน โอ้ว้าว สุดยอดเลย
นั่นแหละใส่กระมัง
แล้วโตมันเฮ็ดจังไดบาด
ตัวมันก็จุ่มลงนี่แหละ
เอออ๋อนะครับ อ้าวบาดนี้โตนะครับ บาดนี้โตนะครับ จุ่มลงไปเลยครับนะอ๋อมัน
เทียนมีติดคนเลยดิกิด
แมน
เออก็คือเทียนจะเข้าไปเคลือบขนใช่ไหม
ให้มันแข็ง
นะครับ แล้วก็น็อกน้ำเย็น
เนี่ย
น้ำเย็น
แล้วก็น็อกน้ำเย็นทันทีนะครับ เพื่อที่จะแข็งตัวนั่นเอง เห็นไหมครับ บาดนี้พ่ออันนั้นเขาลอกออกเลยอ๋อเอาตัวนั้นเลยครับ จัดไปเลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาเลยวะ
เอาเลยครับ
งานบุญก็มีมาไทย
โอเค เดี๋ยวเรารอให้เซตตัว
มันก็บ่หางก่อนกินมัน
นะครับ
เดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้
รอให้เซตตัวนะครับ ให้แข็งตัวเนี่ยเริ่มแข็งแล้วนะครับ แล้วเชฟหอยเพิ่นจิผ้าเฮ็ดเนาะ
กระทะเหล็กบ่นี่
บ่
กระทะรั่วครับ
อ๋อหม้อเหล็กมันวะ
อันนี้คือเชฟกระทะรั่วครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าถาแป๊บนึงกะค่อยมาเบิ่งกันว่าจะลอกออกแบบไหนกูก็เงือเต็มอยู่เอาโอเคครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับผม เราจะมาดูกันว่าเชฟห้อยจะหลกขนหนูยังไง เอาหลกขนพอนะโอ้ย
โอ้ยมันก็โลกกันละ
โอ้ถอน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 นะครับ
กันนี้กันหล่ะก็
เอาเลย โอ้กระท่วงกระท่วงกันเนาะ
จะไปหาทวงกันแม่มัน
ผมยิ่งตกลาวอยู่ด้วย
ลกขนกันกันเบิด
โอ้หลกก็ได้เนาะอ้าวเชฟห้อยหลกเลยงั้น
ลกเลย
เออนะครับ
ใส่ผลเล่าเนาะ
นั่น
เออบอกคน
นะครับ
ไทยกับลกหรือถอน
ก็มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ออกง่ายขาวอีกูเลยตัวละ
ครับ นั่นเอง
โอ้ยเอาอีจ้อยไปจุ่มมองในแผงกับไม่ใช่ที่พวกขาวก็อยู่ที่จ้อย
อืม
บ่ออกหนังบ่ออก
ไม่หนังไม่ออกนะครับ
บ่ออกดิ
อันนี้หนังไม่ออกนะครับ ออกแค่ขนนะครับ นี่เลย ว้าว
เฮ็ดจังซี่ที่อยู่บ้านนี่
เนาะครับเนาะ
แม่นบ่
รวดเร็วดี แล้ววันนี้คันถ้าเกิดว่า
คือได้สูตรมาแบบใดอีกนี่
ถ้าเฮาบ่ใส่น้ำเนี่ย
คือกันละล่ะ
มันจะเปลืองเทียน
อยู่มันก็เฮ็ดจังซี่ที่กันเด้
นะถ้าบ่ใส่น้ำมันจะเปลืองเทียน
บ้านเฮาร่นกี่เท่าหมอ
บ่
ร่นกี่เท่าหมองออกหลอกเลยเนาะ
จุ่มน้ำ
ไม่ได้เข้าใจเห็น
นี่ว่ามันออกง่ายตัวนี้แม่
ใช่
บอกงี้เลย
เดี๋ยวค่อยไปติดตามนะครับ ท่านใดที่กำลังดูอยู่นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติ้งติ้งให้ดามด้วยกันแล้วกัน
คือ
นะครับผม
คือว่า
ทางแดนนาคาทริป Channel นะฮะ
ออกง่ายเลย
บางท่านมาถามผมนะว่า
อันนี้
ช่
ยังบ่แห้ง
องผมอ่ะ
กันเอาน้ำปลาไม่ได้
มันจะเข้าไปดูยากหน่อยนะฮะ
ตัวนั้นมันจับคักบ่
ก็คือเราเข้าไปใน YouTube นะฮะแล้วก็พิมพ์คำว่าดามแดน
ล่างบ่ตัวล่างมันจับคักบ่
จับคักอยู่เลย
นาคานะครับจะขึ้นปุ๊บขึ้นมาเลยทีเดียว
นี่
นะครับ
อื
นั่นก็ประมาณนี้นะฮะ
ม
แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เทียนเยอะ
ฮะ
มันก็จะโอบเยอะแต่มันจะเปลืองนะครับ
อืม
อันนี้คือผมซื้อมา100นะ ซื้อเทียนมา100 100 บาทนะครับ ก็คือสาธิตให้ทุกท่านได้ดู แต่ผมจะเน้นย้ำวันนี้นะฮะผมก็เพิ่งได้ยินเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ว่าเขาจะก้อยหนูกัน นะครับ
บ่ต้มกับหนึ่งดิ
ผมเคยเห็นแต่ออม อันนี้จิก้อยหนูสู้กันกิน
ว่าเว้ย อ่า
อีพ่อยังว่าหนึ่งหนูมัน
ต้มปลาแดกได้ปะ
เขาเจ้าว่าเด้นี่บ่ ถามเขาเจ้าเด้
ต้มปลาแดกได้ปะเชฟ
ต้มปลาแดก
จักแล้วบ่เคยเห็นครับ
โอ้ กันแม่นบ้านเฮากับเอิ้นต้มโคนนะเนาะ
หนูต้มปลาร้าวะเตีย ต้มหนูต้มปลาร้าเลยวะเตียไม่ทราบว่าเอ้ย
อยู่บ่ได้คือกันหรอบ่
เนาะ
โอ้ยยายหนึ่งว่า เฮ็ดหยังเฮ็ดกินมาเบิดแล้วเพิ่นว่า
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูช่วงที่เชฟห้อยถอนขนเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
สิหนึ่งแล้วบัดนี้แหม่เพิ่นว่า อุ้ยหนึ่งจังได๋ซั่นดอก
กากบาท
แมว <laughs> นะครับ หลังจากที่ เราถอนขนเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือใส่เทียนนะครับนี่ เนาะ
แม่น
มัน บางคนเฮาตะกี้เนาะเคยใส่ขี้เถ้าเคยใส่น้ำห่อนนะครับ มันจะขนมันจะบ่ออกหมดนะครับ เนี่ยยังเสียนะครับ ป้าดหนูสารคามมันโตโตใหญ่ใช่ปะ เนาะคราวนี้เฮาถอนขนแล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือ
ล้น
ลนขนนะครับ
ล้นคนล้นให้หนังมันแตก
ล นเพื่อที่จะให้หนังมันตึง และให้หนังมันแตกมันจะเพิ่มความหอมนะครับ การลนนะครับ ก็คือเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับลนให้หนังมันตึงและหนังมันจะแตกมันจะเพิ่มความหอมนั่นเองนะครับบอเป็นว่าเทซ้ำนี่แหละก็แล้วเด้อันนี้คือสาธิตเบิ่งว่าเขาต้มเทียนใส่
อ๋อ
บางคนอาจจะบอกว่าเทียนมันติดบ่ติดครับ
วิธีการลกขนครับ
บ่ติดเลยนะครับ เทียนจะไม่ติดนะครับ แล้วบัดนี้จะมีกลิ่นเทียนบ่
บ่มีครับ
ไม่มีกลิ่นเทียนแน่นอนนะครับเขาจะไปเพิ่มความหอมโดยการ ล่
ล้นก่อน
นหนังให้ตึงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังจากที่เราล่นหนังเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือที่เชฟหอยล่นเมื่อกี้นี้นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้หนังเนี่ยตึง เป็น วิธีเดียวกันกับเราทำหมูหันเนาะ ถ้าหนังกรอบนะครับ หนังตึงนะครับ จะเพิ่มความหอมมากขึ้นนั่นเอง และก็จะทำให้อรรถรสในการรับประทานหนูนะครับ จะได้อรรถรสมากขึ้นนั่นเองนะครับบัดนี้นะครับ เชฟหอยก็จะไป
คั่วครับ
ไปคั่วเขาเรียกว่าไปคั่วไปคั่วขึ้นไปยังวะ ชำแหละนั่นเองนะครับ เดี๋ยวชำแหละเสร็จแล้วนี่นะ เชฟหอยจะไป ยังก่อนไปย่างก่อนเนาะ
แม่น
แล้วต้องไปย่างเพราะว่าเราจะทำเมนูก้อยหนูกันวันนี้นะครับเราไปดูกันเลย ครับ มาถึง การย่างนะครับ คือเชฟหอย แล่แล้วเรียบร้อยสำเร็จเราก็จะมาย่างนะครับการย่างนะครับ ย่างไฟอ่อนๆนะพอประมาณนะครับ ก็จะเหลืองแบบนี้นะครับเพิ่มความหอมไปอีกนะฮะ แต่หนังเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะลอกหนังออก นะครับเขาต้องลอกหนังออกนะครับเพราะว่าหนังจะมีความมันมากเลยแล้วก็จะทำให้หนูของเรานั้น ไหม้ก่อนสุก นั่นเองนะครับ เขาต้องลอกหนังออกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เนื้อของหนูน่ะเกรียมพอดี นั่นเองนะครับ อันนี้คือ ช่วงของการย่างนะครับย่างให้หนูนั้นสุกก่อนนั่นเองนะครับพอย่างเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือดามเป็นคนเฝ้าเตานะครับหนามั่นไปแล้วเนาะ พอย่างเสร็จแล้วนะครับเชฟหอยเพิ่นสิเฮ็ดจังไดนะครับเข้าไปติดตามอีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้เชฟหอยอยู่ในครัวแล้วโอเคไป ครับผม มาอีกแล้ว EP นี้รู้สึกว่าที่ไทย2มือเลยนะ <laughs> เพราะว่า
เอาไปโทรศัพท์น่ะมาพี่หาพี่ก้อนเปีย
เมื่อวานนี้ ว่า
มันก็เรียนในพันหมู่แม่โอ้ย
หนูมันจะสุก นะครับส่วนหนูมันจะสุกเนาะเพราะว่าเราก็ต้องย่างการย่างหนูนะครับต้องเอาหนังนะครับเอาหนังออกก่อนเพราะว่า ใต้ผิวหนังนะครับจะมีมัน นะครับมันจะทำให้หนังไหม้แต่เนื้อไม่สุกนั่นเองนะครับเชฟหอยเพิ่นก็เลยลอกหนังออกเนาะแล้วต่อไป เขาก็จะมา เอาแต่เนื้อฉีกเอาแต่เนื้อนะครับแล้วก็ไปสับ แล้วก็ตามภาษาก้อยนะครับ ก็จะใส่มะม่วงเนาะอันนี้บักม่วงนะครับบ่แม่นบักฮุงแต่ว่าบักฮุงสารคามไอ้บักม่วงสารคามนี่หน่วยบักใหญ่นึง หน่วยเดียวได้นี่จนนี้ได้เต็มถ้วยนะครับผมแล้วก็จะมีผักมีอย่างต่างๆนะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องฉีกเนื้อก่อน
สีเหลือง
โอเคครับผมฉีกเนื้อเลย นะ หิวเข่าพี่น้อง นี่นะครับแล้วก็ฉีกเอาแต่เนื้อนะครับส่วนกระดูก เราจะไม่เอานะครับเพราะว่าเวลาสับนะครับเวลาสับเวลาก้อยเข้าไปนะตอนแรก ที่ผม บ่กล้ากินนะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเฮ็ดก้อยหนูสู่กินพะนะ ผมนึกว่าจะก้อยดิบเหมือนก้อยเนื้อนะครับ ขนาดปิ้งบ่สุกกันยังคาวเลย อันนี้ ยังจะไม่เฮ็ดดิบให้กันกินอยู่มันก็กินบ่เป็นแล้วนะ อันนี้เชฟห้อยล้างมือเรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่น
ล้างมือแล้วแต่หน้ายังไม่ล้าง <laughs> ครับเสร็จเรียบร้อยกล้องมาดู อันนี้คือ
ใช่หมกม่วง
ตำใส่บะม่วงเนาะ อันนี้คือเนื้อที่เราฉีกแล้วนะครับเราก็จะมาสับ สับแล้วก็จะโขลกนะครับโขลกใส่ผสมกับมะม่วงที่เราเตรียมไว้พอประมาณ นะครับแล้ววันนี้โอเคเดี๋ยวเรายืนเลยเนาะ เอาเชฟจัดไป ใส่หม้อ ตอนนี้เราก็จะ ตักทั้งหมด ใส่หม้อ ที่เตรียมไว้นะครับ โอเค
ประมาณนี้
ประมาณนี้เครื่องปรุง
มี
มีอะไรบ้าง
พริกป่น
มีพริกป่น
โอ้ยตอนนี้ไป
ไปใส่ไปเลยต่อ
ยังอยู่
ไปใส่ไปเลย ล้างมันต้องเสียไปใส่
พอประมาณ ข้าวคั่ว
ชูรส
ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ตามสบาย
น้ำปลา นะครับ พอประมาณ แล้วก็ มีอะไร
หอม
ต้นหอม
ต้นหอมรวม
ต้นหอมรวมนะครับแล้วก็สะระแหน่ นะครับแล้วก็มีผักชีฝรั่งนะครับสับเรียบร้อยเอาลงเลยครับ ลงเลย พอประมาณนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็โคเลครับผม โคเลโคเลให้เข้ากันครับ เรียบร้อยครับผมนี่คือ ยังก่อนก้อยหนูนะครับเมนูก้อยหนูจากเชฟห้อยนะครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะก้อยดิบ แต่ว่าพ่อเฮ็ดไปแล้วมันก็คล้ายๆกันกับ ก้อยกระป๋อมเนาะก้อยกระป๋อมบ้านเฮานี่แหละนะครับ บัดนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนการชิม ดามก็บ่เคยกินคือกัน เพิ่งครั้งแรกนะครับที่กินก้อยหนูเนี่ยปกติเราเป็นคนมักกินหนูนะครับกินหนูไหม หนูมันนะ <laughs> นะครับ
ยาย
โอเคเลย
รสชาติเป็นไง
แซ่บ
มื้อนี้
แซ่บพี่น้อง มันจะมี ความเปรี้ยว ของบักม่วง นะครับ มีความเปรี้ยวของบักม่วง ตัดกับเนื้อหนู ที่หอม
ไปเสื่อนของ
นะครับนั่นเอง วางช้อนไม่ได้เลย สุดยอดจริงๆนะครับ นี่คือ ก้อยหนูนะครับ จากเชฟห้อย นะครับ ท่านผู้ใดเบิ่งอยู่นะ ก็
บ่ทันได้ฮู้จักซ้ำ
ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่ชัยไปเทลงผานไอ้
กดกระดิ่งติ้งติ้งให้ดามด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะ
ผานบักพร้าวนั่นแหม
หิวข้าวแล้วนะครับ ต้องขอตัวไปสงับก่อนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในมื้อนี้
เอา
สำหรับท่านนี้
ว่าได้กับป้าลุง
ดามและเชฟห้อย ต้องขอตัวลาไปก่อน
ว่าได้ก่อน
สวัสดีครับ
ถ้าเอาไม่ได้บรรลุ